สวัสดีป้าลุงพบกับสองน้องมิตรป้าลุง สบายดี เอฟ ซี ทุกท่านมื้อนี้น้องมิตรมาหน้าน้องเยี่ยมอีกแล้วป้าลุงเอ้ย เนื่องจากว่าโรงเรียนตอนแรงบ่ได้เข้าป้าลุง บ่ได้เข้าโรงเรียนตอนแรงก็เลยมาหน้าน้องเยี่ยมป้าลุงเอ้ย ป้าตัวแดดขนาด มาพ่อ น้องออนป้าลุงเอ้ย
สบายดีปะลุง สบายดีปะลุง
มาพ่อน้องออนน้องออนมา
มาเผาเสเยี่ยมให้บ่มีด
บ่
มาเผาบ่จะมีจะมีว่า
มาเผาหรือมาเผาซะเยี่ยมหรือมาเผาน้องมอสวะ ฮะ
บ่มาเผาเสเยี่ยม
บ่ ยักไปอีกเจ้าน่ะ
ไปกินให้เบิดซะก่อน
โรงเรียนตอนแรกบ่ได้เข้าก็เลยมาหน้าน้องเยี่ยมปะลุงเอ้ย มาพอพ่อน้องออนอยู่พี่
มาแต่เช้าพุ่นน่ะ
มันแต่เช้าพู
ประมาณสิบโมง
บ่ น่ะ ขอบใจเด้อเอาไว้เอาไว้เอา หืมอีเลยเอ้ยน้องบี้
แซ่บปะ
เรื่องโรงเรียนน้องมีก็
กินน้ำได้ปะ
เข้าในเมืองปะลุง
บ่กินแล้ว
เข้าในเมือง ไปซื้อบัตรเติมเงินออกมา มีป้าเพิ่นฝากเงินมาให้อันใดปะลุงเอ้ยฝากมาให้เมื่อวานนี้น้องมีก็ไปซื้อบัตรเติมเงินออกมาแล้วปะลุง แล้วก็มาหน้าน้องเยี่ยมเลยปะลุงเอ้ย ซื้อบัตรเติมเงินนั่นแล้วแล้วก็มาหน้าน้องเยี่ยมปะลุง แซ่บบ่น้องบี้ แซ่บบ่
แซ่บอยู่
แซ่บ อ่าเถอะ น้องมอสผัดข้าวบ้านแล้วปะลุงเอ้ย น้องอ้อนมาเผาแต่เช้าจนค่ำผัดเขาเมื่อบ้านป้าแล้วว่าซั่น <laughs>
น้องมิดเอ้ยปากออกมาเลยเด้บัด
บ่
แต่ว่ามาเผาอัน
ป้าด
ตูด
เอาเอาไว้
ให้มาบ่
ไปมา
ไปไป
เออ ออกมาแล้ว สามสายไปลงเลย มาเติมเงินสามสาย เขาเขาไปซื้อกับเสี่ยวไปลงเลย หากออกมา
ว่ายน้องเยี่ยมจับเบอร์สองบ่
มา
แต่มันสามมันเป็นสองมีสามสาย
บ้า สามสายไปลงเลย
อ้าทุ
มาฝันเหรอ
น้องออนมาเป็นตากล้องให้บัดนี้ปะลุงไปสิยับออกยับออก
ยังจะเหลือ
<laughs> แล้วดีสิยับเขายับเขาเพิ่นยับออกยับออก
น้องเยี่ยมบ่
แม่น ฮะฮะ
<laughs>
กินพี่กินพี่น้องพี่นะ
เพิ่นอยากได้บัตรเถอะนะ
เงินที่เหลือไปลงไว้ตัวนี้
แม่
กินกิน
จีเครื่องนั่งเงินที่เดือนอ่ะ
เลือกเพิ่นให้น้อง
<laughs>
จีเครื่อง
เยี่ยมเบิดว่าซั่น
น้องมี่น้อง
จีครึ่งแล้วเนาะ
แม่ไม่ยัง
นั่งลง
น้องมี่
เฮ้ยบรินเฮ้ย
เบิ่ง
ดื้อเด้อ
ตัวแสบเฮานี่
พี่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 
จัดการไปดู หนีบกระปูหนีบ
หมดแล้ว
เหลือ
ขา
บ่ฮอดสองร้อยซ้ำปะลุงเอ้ยพอน้องมิตรเติมน้ำมันสิบพันเด้
แม่ อืม
หึ หึเดี๋ยวกัน
บี
น้องบีก็แสบปะลุงเอ้ย
เพิ่นก็อยากได้
เงินนี่ ให้น้องเยี่ยมไปซื้ออันอันน่ะปะลุงซื้อลูกศิษย์
อืม
ซื้อลูกศิษย์มา
หนึ่ง
กินปะลุงเอ้ย
เพราะว่า
ไปไปซื้อเองอยู่แล้ว
นะจับ
อ้าผู้สาวให้อันบ่มิดไปซื้อว่าซั่น
จะว่าอยากให้พาไปซื้อไปจัก
จักว่าแม่นนะจักเพิ่
มา
นั่งลงนั่งลง
นได้ยินแม่เฒ่าอันแม่เฒ่าจมว่าอยากลูกศิษย์บ่ลูกเอ้ยเพิ่นก็เลยให้น้องเยี่ยมไปซื้อลูกศิษย์มาหนึ่งสู่แม่ย่ากินเอ้ยแม่เฒ่ากิน
บ่
อยู่
โอ้น้องมี่น้องมี่ได้อีกซ้ายหนึ่ง
น้องมิน้องมิ
ตัวแสบพามาบังกล้องมาขัดขวางจังหวะ
ตัวนี้ของน้องเยี่ยมตัวนี้ปะลุงเอ้ยตัวแสบ
เอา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 
ไป
ได้
ไป
ก่อน
คนละสิบ
ก่อน
มาซะ
ห้าบาทปะลุงเอ้ย
แม่นกูเลย
ต้องขอบคุณป้าเด้อที่ฝากเงินมาให้น้องมิตรกับน้องเยี่ยมซื้อบัตรเติมเงินที่ support น้องมิตรกับน้องเยี่ยมปะลุงขอบคุณหลายๆก็ให้ป้าร่ำรวยร่ำรวยเงินทองเด้อ
ขอบคุณปลาละลายเด้อที่ซัพพอร์ตน้องแก้มกับ
อ้าน้องบี้ก็ได้
คอยปลาลำด้วยลำด้วยเด้อ
โดย
คือว่าขับเก่ากันเถอะเนาะ
เอ๊
ใจตรงกัน
เอ๊ะตีกี้อยู่ใส่กัน
อ้าวน้องวี่ก็ซัพพอร์ตอีกกันน้องน้องวี่กัน
ตีกี้อยู่ใส่กันอีกแล้ว
เจ้าจะไปเห็นยังน้องบี้บัดนี้
น้องบี้ก็อยากให้ support บ่น้องบี้
บ่
น้องวี่จะไป
อวยพรดูห่ะ
ไปพ่อนะไปพ่อนะอายุฮะให้เอ้ยอยู่
อวยพรดูห่ะ อืม ให้อยู่ดีไม่แห้งเด้อสิ
ว่าอะไรไหม
อย่ากัดอย่ากัด
อืม
เฮ้ย
อยู่ดีไม่แห้งเด้อ
มันคือว่าคอยแท้เนาะ
ว่าแห้งด้วยค่ะ
บายด
สวัสดี
ี
มาดี
เพิ่นจะบายดีกล้องบ่ลุง
น้องบี้จะแสบไปลงเลย
จะดีป่ะลุง
อืม
นับดูหาจังอันน่ะนะ
อยากอยู่
มีจังอัน ฮะ
หาโหลด
บ่แม่นแล้วน้องบี้เอ้ยนั่นน่ะ
นับอยู่อันมีมีมีจักบัตรนับอยู่
ดีใจรับลุงเอ้ยที่ได้บัตรเติมเงินก็ได้
แม่น
ป้าเพิ่นฝากมาให้หนึ่งพันบาทไปซื้อบัตรเติมเงินออกมาได้สามสายไปลุงเอ้ยเงินที่เหลือก็สิไปซื้อลูกศิษย์นั่นแหละปะลุง
แม่น
ซื้อลูกศิษย์ซื้อหยังแน่น้องเยอะ
จักว่า
น้องเยี่ยมจะเฮ็ด
เจ้าอย่าผิด
บ่มีได้ยินอันแม่เฒ่าจมบ่อยากลูกศิษย์ว่าซั่น่
แม นก็เลย
อ้าวเฮ็ดเอ้ย
สิไปซื้อลูกศิษย์ปะลุงเอ้ย
อืม
เอานี่
เอ้า
เอ้า
ใจจิ๊กใจจิ๊ก
น้องวิน้องวิน้องเยี่ยมเอาไว้เลย
บ่หายเฮ้ย
ปากเดี๋ยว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 น้องพัน
ครับบ่
อืม
ครับคนเด้อน้องเยี่ยมเด้อ
โดย
ฝาก
บอกขวัญ
ส่งมาในเด้อนั่นเด้อ
มา
เออนะ อีหยังน่ะเด้อนั่นเด้อนะ
บัตรเติมเงิน
เด้อเด้อเด้อวะบูยังซับ
ไอ้ควันกับไอ้มูดกำลังสิกลับปะลุงเอ้ย
บอกขวัญไปลงเลย
นี่พี่น้องเลย
กลับบ้านกลับป้าลุงเอ้ยบ้าน
โดย
โอ้ยน้องมีตัวแสบก็ได้
มาจะดุนเลยเนาะ ก็เลยสิกลับ
น้องมี่กลับนะบ่
น้องเยี่ยมเขาไม่ได้จะสิเกี่ยวเขา
ไป น้องมี่
กลับนะบ่
มันเช้าวันอาทิตย์บ่ได้เกี่ยวบ่
เอ้
อยากรู้
ย
ยังบ่ฮู้ว่าจะได้ว่าสิมาเกี่ยวซอยมื้อใดก็เขาเฮียนไปลุงเอ้ย
บ่ แม่นมันจะมาดินไปน้องเยี่ยมบ่เกี่ยวซับปะลุง
แม่น
โอ้ยฝนตก ยังงานยีเซอร์ผ่อนเข้า
เตอะแล้วนะโอ้ย
ยังบ่อยากให้เขาออกงอกนะ
ว่า จังได้หลายแล้วมันออกแล้วจังได้หลาย
เข้า
นี่บ่เอาแนวนั้น
อืมภูเขาเจ้า
อ้าวน้องวิ
อืม น้องบีมาเป็นตากล้องให้ปะลุง
อีกคดเลยลูก
มา
ไผนะไผ
เยี่ยมยังบ่ทันกินข้าวบ่เด่นยังบ่ทันกินข้าวเที่ยงจ้ะ
ยังยัง
ปลาตัวสิกินกับหยังล่ะบัดนี้
ยัง
จักว่าซั่น
ยังบ่จัก
ยังบ่มีแนวกิน
ยังบ่อยากเลย
อืม
ยังบ่อยาก
ยังบ่อยาก
แม่นซะบ
แม่นบ่
่
แม่นบ่ยังบ่อยากนะ
เฮ้ยก็แม่นเลย
เอ๊ะ
จะว่าลดหุ่นเลย
เจ้าว่าน้องมีดมาแล้วยังแท้อยากกินข้าวอยู่กับอดเอาจ้ะ
ลดหุ่นบ่ แม่น
เฮ้ย
เอ๊ะ
คนไทยยังเคย
คนหาหยังเนาะโอ้
หาบัตรเชื่องเด้
ตัวแสบ บ่เอาบัตรไปเสี่ยงไว้
บ่มีแล้วค่อยเอาค่อยเอาอันเขาทงแล้ว
บ่เห็นแล้วบัดนี้ ใช้ขนมจ้ะน่ะคือบ่กิน
กินลูก
คือบ่กิน เบิดแล้วนมจ้ะน่ะ
เอาไว้นั่นเลย
บ่ เบิดแล้วนมจ้ะน่ะ
บ่ข่อยบ่ให้อะ
นี่นี่กินตัวนี้
กินขนมกินขนมเบิ่งเอ้ยสิกินเบิ่ง
นั่นน้องอันสิกิน
เอาใบควายนะให้มานะ
ฮะ
บ่เอาบ่เอาตัวนี้
น้องมี
โอ้หูจักใบใหญ่อีก
หืม
ดีเลยนะ
อย่าเห็ดอย่าเห็ดนะ
นั่งดีนั่งดีอย่าดื้ออย่าดื้อ
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด อืม
เจ้าหน้าที่เลย
บ่บ่เอา
เด้
ว้า
อ้าว
เป็นไปช่างเนาะสะขนมเด้อปะลุงบัดนี้
อ่า
น้องน้องวี่ไปลงเว้ยอาละวาดแล้วตอนนี้
เอาจิกอย่าจิกเกินได้
อืม เดี๋ยวจีเงินได้เอาไว้ซื้อนม
เอาไว้ซื้อนมเอาไว้ซื้อนมซื้อนมไว้กิน เอาไว้ซื้อนมเด้อเอาไว้ซื้อนมมาเอาไว้ซื้อนม
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ อย่าชี้
อย่าจิ๊
หือ
เลยลูก
กอย่าจิ๊ก แม่เจ้าสิให้แม่เจ้าสิให้กันเจ้าสิจี
ให้หายหัวเจ้าเด้อ
ไม่เอื้อยคอมาสิไปจีเงินเล่นฮะ
เด็กลูกโซมมาแล้วฮะ
เอาไว้เอาไว้
อ๋อเช็ดเช็ดเช็ดผู้
อ่าฮะ
อย่าพึ่ง
ไปซื้อบุกปุ้งแล้วลูกเด้อ
เอาเอาไว้ให้แม่เอาให้แม่เจ้าไปซื้อของกุ้งไว้
อืม
ไปไว้ให้แม่พาไปซื้อของกุ้งลุกไว้ไว้
เอามาให้แม่เถอะ
อ่า
เอาใจหนัก
ดื้อแล้วไปลุงเอ้ย แสบแล้ว
อืมเขาเจ้าแก่เขาเมื่อบ้าน
แม่อยากฝนตก
เขาจะปั่นเขาปะลุง ปั่นแรกก็แก่เมื่อ
อ้าว
อ๋อ <laughs> อ้าวหัวตามอะไรซะ
น้องวี่ตาแสบปะลุงเอ้ย มื้อนี้บ่ได้บ่ได้ไปทางไหนบ่มื้อนี้ บ่ อืม
วันนี้อยู่หน้า
ตอนแรกกันเพิ่นว่าสิได้ไปอัน ไปอันเมืองแต่แล้วเพราะว่าแม่ตาบ่ว่างปะลุงเอ้ย
น้องวิน้องเยียบน้องเยียบ
ตะคาไป
แม่น
ก็เลยบ่ได้ไป
รวม
เจ้าอย่าเห็นตรงนั้นเฮ้ย
ว่าวันนี้วันศิลปะลุงเอ้ย
อยากได้อีกยังนะ
นะ
แต่ยังเอาเลยไหม
เธอบ่มีหายฮี
เบิดแล้วลุงโชบเอาแล้ว
ลุงโสมเอาไปแล้ว
เจ้าอย่าเห็นมันสิขาด
เอา
เอาเอา
เอาเอาเอา
เดี๋ยวทางนี้
มาเบิ่งอยู่ยังนี่ลุงเอาลงมา
มึงได้ปะลุงสิจิก่อนเงินบ่
น้องวี่ไปลุงเอ้ย
น้องวิเบิ่งอยู่
แต่ละมื้อ
แสบขนาด
นี่นี่นี่กูเคยเรียกนี่ลงมาทาลูกทาลิดนี่
นะ
ทาลิทาลิ
นะ
อืม
ทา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 
เอาไปให้เอื้อเยี่ยมท่าหายไว้ ไปให้เอื้อเยี่ยมท่าหายเด้อ
ถ่ายเองถ่ายเองอ่ะ
บ่บ่บ่เห็นอ่ะ
ทาดูฮะทาดูฮะ
ปะลุง
ทาเองทาเอง
พี่พี่แน่มาพี่ท่าบานี่
ปลาลุงเบิ่งอยู่ทาอยู่ค่ะ
ท่าท่า ท่าซบ
ทาซบจ้ะนะ
ท่าได้ไหน
ทาซบดูฮะ ว้าย
อืม อ้า
อย่าไปท่าจะเขียวเด้อ
อ้า อ้าว
ป้าตรงมีงามเอลิ
อ้าว
ว้า
อวยน้ำมาให้ปลาลุงเบิ่งดู
ย
อวยน้ำมาให้ปลาลุงเบิ่งดู
ว้าย
น่า <laughs> ซบแดงหวานฟู
เอาเต้นนะน้องมีเต้นอยู่
เออ เต้นเต้นเต้นด้วยฮะว้าย
อืม
เต้นด้วยฮะเต้นเต้นงัดด้วยฮะ งัดงัดงัด
อืมรูปไปเบิดเลย
อ้าว วันนี้น้องมิตรก็จะได้ขอลาแล้วไปลงคลิปนี้คลิปหน้าพอกันไหม
อุ้ยยังยังอุ้ยยังติดยัง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมิตรในเด้อป่าล
ช่อุงน้องอ้อนน้ำเด้อ
ง
เบ็ด
ปะลุง ขอบพระคุณล่วงหน้าสบายด
หืม
ี